ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนไม่พอใจราล์ฟ รังนิกนายใหญ่ของทีมหลังออกมาพูดถึงเรื่องของเจสซี่ลินการ์ด กุนซือชาวเยอรมันออกมาเผยว่าทางแข้งชาวอังกฤษขอเวลาพักสัก สองถึงสาม วันเพื่อเคลียร์ทุกอย่างในหัวและจะกลับมาซ้อมในวันจันทร์แต่หลังจากนั้นไม่ทันไรทางลินการ์ดออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าสโมสรแนะนำให้ตัวเองไปพักด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่ตัวเองไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นและพร้อมทุ่มเทเต็มร้อยไม่เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะในทีมหลายคนจากบทสัมภาษณ์ของรังนิกที่มองว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นการคุยกันภายในเท่านั้นมันไม่ใช่วิธีของยูไนเต็ดที่จะแสดงปัญหาต่อสื่อแหล่งข่าววงในกล่าว นี่คือช่วงเวลาที่เราจะต้องรวมเป็นหนึ่งไม่เปิดเผยเรื่องราวต่อสาธารณะในสิ่งที่อาจทำให้เกิดความแตกแยก ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรื่องอองโตนี่มาร์กซิยาลที่ทางรังนิกบอกว่านักเตะปฏิเสธที่จะลงเล่นและนักเตะก็ออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เดอะซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเตรียมเปิดศึกแย่งตัวแอชลีย์ฟิลิปเซนเตอร์ดาวรุ่งของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส เจ้าหนูวัย สิบหก ปีถูกดันขึ้นมาเล่นในทีม ยู ยี่สิบสาม ของทัพกุหลาบไฟและได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากผลงานที่ยอดเยี่ยมและเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับแถมยังทำไปแล้ว สอง ประตูจาก แปด เกมที่ลงสนามรวมถึง หนึ่ง ประตูในเกมที่ทีมบุกถล่มไบรตัน หกต่อศูนย์ เมื่อวันศุกร์ซึ่งเจ้าตัวสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยจากรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผยว่าทั้งปีศาจแดงและสิงห์บลูต่างก็ส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มของฟิลิปที่มีความสูง หกฟุตสามนิ้วซึ่งถือว่าเหมาะสมกับการยืนปรากลังตัวกลางอย่างมาก อย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรอาจจะต้องทุ่มเงินไม่น้อยโดยปัจจุบันนักเตะมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางโทนี่โมเบรได้รับแจ้งถึงเรื่องนี้แล้ว สำหรับฟิลิปเคยขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ รวมถึงเคยอยู่ในทีมชุดลงเล่น เอฟ เอ คัพรอบสามที่ทีมแพ้วีแกน สองต่อสาม โดยเป็นตัวสำรองไม่ถูกส่งลงเล่น โทนี่คาสคาริโนอดีตแข้งของเชลซีมองว่าเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกำลังเดินละเมอในแบบเดียวกับที่ลิเวอร์พูลเจอในช่วงยุค เก้าสิบ ปีศาจแดงร่วงตกรอบฟุตบอล เอฟ เอ คัพเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้ซีซั่นนี้ซอแวลจะลงเอยด้วยมือเปล่าอีกครั้งแม้ว่าจะยังอยู่ในเส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่จากผลงานที่ผ่านมาคงยากที่จะไปถึงจุดสูงสุดรวมถึงในพรีเมียร์ลีกก็คงต้องสู้เพื่อท็อปโฟร์เท่านั้น คนล่าสุดที่ทีมมีแชมป์ติดมือต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งทางคาสคาริโนมองว่าตอนนี้ผีแดงอยู่ในสภาพเดียวกับหงแดงในยุค เก้าสิบ ที่พอมีแชมป์บ้างแต่ยังห่างจากการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำให้ถูกต้องและความท้าทายเพื่อให้สโมสรประสบความสำเร็จ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าพวกเขากำลังเดินละเมอมาเป็นเวลานานคาสคาริโนกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ต มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่น มันคือแง่มุมที่แตกต่างกันของสโมสรฟุตบอลที่คุณต้องให้ความสำคัญ ลิเวอร์พูลผ่านช่วงเวลาเดียวกันนี้ในยุค เก้าสิบ และเข้าสู่ยุค สองพัน เป็นช่วงที่พวกเขาไม่ได้คว้าแชมป์อะไรอยู่ตลอด พวกเขาต่อสู้เสมอ พวกเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกในยุคราฟาเอล เบนิเตส และพวกเขาได้แชมป์รายการอื่นกับผู้จัดการทีมคนอื่น เชราอูริเย่ก็ได้แชมป์บางรายการ แต่พวกเขาไม่ใช่ลิเวอร์พูลในปัจจุบัน พวกเขาก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์ลีกเสมอ โอเค พวกเขาตามหลังแมนซิตี้ตอนนี้ แต่พวกเขาสู้เพื่อแชมป์ ยูไนเต็ดดูไม่ใกล้เคียงเลยและบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานแสนนานในการหาคนที่ใช่ แมนยูไนเต็ดผ่านช่วงเวลาที่ยาวนานมาก่อนยุคเฟอร์กี้ ช่วงเวลาแห่งความเครียดและเจ็บปวด และเปลี่ยนผู้จัดการทีมและนักเตะที่เข้าและออกมากมาย ภายใต้ยุคเฟอร์กี้ความสำเร็จของสโมสรคือการต่อสู้แย่งแชมป์และทำมันสำเร็จ แชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเป็นเกียรติสูงสุด แต่ตอนนี้พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าความสำเร็จของแมนยูไนเต็ดแค่ผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น ถ้าคุณไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดตอนนี้มันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอดีต ผมรู้ว่าคนที่เรียกผมว่าพวกไดโนเสาร์ แต่มันแตกต่างกันมาก แม้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีข่าวกับดีแคนไรซ์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกมาตลอดตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลจนกระทั่งตลาดซื้อขายหน้าหนาวเพิ่งปิดตัวลงไป แต่ทางสกายเบ็ดก็เชื่อว่าเชลซีทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ บริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายอังกฤษมองว่ามิดฟิลด์ของทีมขุนค้อนมีแนวโน้มที่จะยังอยู่ในเมืองหลวงต่อไป โดยย้ายไปเล่นกับทีมสิงโตลอนดอนมากกว่า โดยออกอัตราต่อรองไว้ที่ สามต่อหนึ่ง ในขณะที่ยูไนเต็ดที่มีข่าวมาตลอดตามมาเป็นเต็งสองที่ หกต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกยกให้เป็นเต็งสาม โดยพวกเขามีอัตราต่อรองอยู่ที่ เจ็ดต่อหนึ่ง ตามมาด้วยลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปที่มีเอี่ยวเช่นกัน โดยมีราคา แปดต่อหนึ่ง ในฐานะเต็งสี่ ในขณะที่นิวคาสเซิลซึ่งเพิ่งถูกกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเทคโอเวอร์และจัดการเสริมทัพไปอย่างมากมายในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็มีชื่อเข้ามาเป็นเต็งห้า โดยมีอัตราต่อรองที่ ยี่สิบต่อหนึ่ง ด้วยเช่นกัน เวนรูนี่อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยเรื่องราวที่ทำให้ถึงขั้นควันออกหูจากคำสั่งของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันสมัยร่วมงานกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันเก้า สมัยที่ไครูนี่ลูกชายคนโตของนายใหญ่ดาร์บี้เคาน์ตี้ ผมจำได้ว่าตอนที่ไคเกิดแค่คิดว่าผมต้องรับผิดชอบยังไง รูนี่กล่าวผ่านเดลิเมล หลังจากเขาเกิดเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันขอให้ผมกลับบ้านและปล่อยให้คอลีนอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเรามีเกมกับ ซี เอส เค เอ มอสโกในแชมเปี้ยนลีกวันถัดไป ผมบอกเขาไปว่าผมไม่ได้นอนมาสองวันแล้วแต่เขาตอบกลับมาว่ากลับบ้านนายจะลงสนาม ผมไปถึงสนามแล้วเขาก็ให้ผมเป็นตัวสำรองและพักดิมิทาเบอร์บาตอฟจากทีมด้วยผมโมโหมากเขาให้ผมพักหนึ่งวันหลังจากนั้น ชาบี้ เอร์นันเดสกุนซือของบาร์เซโลนายืนยันว่าสโมสรต้องการต่อสัญญากับโรนัลอาราโฮกองหลังของทีมโดยเร็วที่สุด แข้งทีมชาติอุรุกวัยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้โดยลงเล่น ยี่สิบสี่ เกมทุกรายการให้ทีมทำไป สอง ประตู แต่ด้วยสัญญาที่มีถึงปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้มีข่าวว่าหลายทีมสนใจดึงตัวร่วมทีมโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทางมาก้าสื่อเจ้าใหญ่ของประเทศรายงานว่าพร้อมทุ่มเพื่อดึงนักเตะเข้าสังกัด อย่างไรก็ตามทางชาบี้ยืนยันว่าตอนนี้ทางเจ้าบุญทุ่มกำลังเร่งเครื่องต่อสัญญาใหม่กับอาราโฮโดยทีมยกให้เป็นความสำคัญลำดับต้นๆของสโมสรด้วย การต่อสัญญาของอาราโฮเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเราต้องการขยายสัญญากับเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ชาบี้กล่าว อาราโฮทุ่มเทให้กับเราอย่างมากและเขาได้รับการยกย่องอย่างสูงในสโมสรและในห้องแต่งตัวของทีม การตกรอบของผีแดงขอขอบคุณบทความจาก Jackie เหมือนผีซ้ำด้ามพลอยครับจังหวะจากคนดูไม่ลงล็อกไปซะทีเดียว ต้องมีเรื่องให้วิพากษ์วิจารณ์กันต่อเนื่องสำหรับเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุด ยี่สิบ สมัยที่ล่าสุดร่วงตกรอบ เอฟ เอ คัพถ้วยอันเก่าแก่และมีมนต์ขลังที่สุดบนโลกใบนี้ การตกรอบบอลถ้วยล่าสุดจะเป็นแรงกระตุ้นหรือเพิ่มแรงกดดันเดี๋ยวรู้ครับ แล้วการตกรอบล่าสุดของแมนยูมันเกิดจากตัวของพวกเขาเองเดอะโบโรโชคชะตาหรือว่ากติกาพาไปกันแน่ผีไม่เด็ดขาดเองถ้าถามว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างสองทีมนี้ก็คงชัดเจนตามภาพที่ออกมาหากใครได้ชมเกมเมื่อคืนวันศุกร์มันเหมือนปีศาจแดงซ้อมใหญ่เจอทีมระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างมิดเดิลสโบรช์ที่เปลี่ยนโค้ชได้สองเดือนแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนอดีตโค้ชเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริสไวเดอร์ที่เคยดับแมนยูเมื่อปีที่แล้ว หลังไวเดอร์ทำงานได้สองเดือนทีมเริ่มก้าวหน้าขึ้นในสิบนัดที่เข้าคุมทีมชนะเจ็ด คือชนะมากกว่าสิบเจ็ดนัดที่วอร์น็อกคุมก่อนหน้านี้แถมทีมขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟได้อีกต่างหาก ถึงล่าสุดนี้รวมทุกรายการไม่แพ้ใครสิบเอ็ดนัด สูตรสำเร็จก่อนเคลียร์แมนยูตกรอบ เอฟ เอ คัพไม่ใช่เรื่องเคล็ดลับอะไรมากมายตามแบบฉบับของไวเดอร์นั่นแหละครับ บอลตื้อสู้ไม่ถอยทำให้คู่แข่งเล่นยากแต่ความจริงคือพวกเขาต้องยอมรับว่าแผน สาม ห้า สอง และลูกตื้อที่มีอยู่มากมายนั้นใช้ไม่ได้ผลแค่แมนยูอับโชคในจังหวะที่ต้องได้ประตูไม่เด็ดขาดในจังหวะที่ต้องยิงให้เข้าอะไรประมาณนั้น ชนคานยิงจุดโทษไม่เข้านักเตะระดับโรนัลโด้พลาดจุดโทษอย่างไม่น่าเชื่อจากนั้นก็ยังได้โอกาสนำหนึ่งต่อศูนย์แต่ยิงลูกสองไม่ได้มันก็เท่ากับเปิดโอกาสให้เดอะโบโรยังอยู่ในเกม กับแค่ประตูเดียวที่นำซึ่งมันก็มาเกิดขึ้นในจังหวะปัญหาของเกมจนได้ จุดโทษปัญหา นาทีที่หกสิบสี่จังหวะการได้ประตูของมิดเดิลสโบรช์นำมาซึ่งการถกเถียงหลังเกมอยู่แล้วสองอดีตนักเตะเยาวชนแมนยูไนเต็ดมีส่วนกับการได้ประตูดันแคนวัดมอรับบอลในเขตโทษบอลกระดอนโดนมือตัวเองก่อนดีดให้แมตต์ครูกยิงเข้าไปที่เสาสองเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ทำไมไม่เป็นแฮนด์บอล มีการปรับปรุงกติกาเมื่อช่วงซัมเมอร์ถึงแฮนด์บอลในเขตโทษของฝ่ายรุกถ้าการทำแฮนด์บอลแบบไม่ตั้งใจของฝ่ายรุกแล้วมีการยิงประตูเกิดขึ้นจะนับว่าเป็นแฮนด์บอลก็ต่อเมื่อเกิดขึ้นกับคนยิงประตูโดยตรง แต่ถ้าเกิดขึ้นกับคนอื่นที่ไม่ได้ยิงประตูไม่นับว่าแฮนด์บอล ถ้าจังหวะนั้นวัตมอร์ทำแฮนด์บอลแบบไม่ตั้งใจแล้วยิงเข้าไปเลยคือไม่ได้ประตู แต่นี่เขาทำแฮนด์บอลแบบไม่ตั้งใจแล้วส่งบอลให้ครักยิงเข้าไปตามกติกาเป็นประตู จะว่าไปกฎข้อนี้ไม่ค่อย make sense นะครับแม้ไม่ได้ตั้งใจแต่มันมีส่วนในการได้ประตูไงครับมันเหมือนกติกาแฮนด์บอลเนี่ยไม่เคลียร์มาตั้งนานแล้ว ball to hand hand to ball มีความต่างใช่ครับตามเจตนานั้นมีความต่างแน่ๆแต่การทำผิดของคนเหล่านั้นเกิดจากการไม่ตั้งใจก็บ่อยไปถามว่าแบบนั้นผิดหรือไม่ล่ะครับมันก็ผิดนะในชีวิต เหมือนกันแฮนด์บอลแบบไม่ตั้งใจจะมากำหนดว่าไม่แฮนด์มันก็ยังไงอยู่นะครับ ในเมื่อคุณออกกติกาให้ผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูใช้มือและแขนเล่นบอลไม่ได้แต่ดันมามีเรื่องไม่เจตนาทำแฮนด์บอลซะอย่างนั้น มันเหมือนกับว่าทำผิดแบบไม่ตั้งใจแต่กติกาช่วยบอกว่าไม่ผิดแล้วให้ได้ประโยชน์ ขนาดราล์ฟ รังนิกและคริสไวเดอร์ยังเชื่อว่าแฮนด์บอลนับภาษาอะไรกับเราเราท่านๆ จะว่าไปกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาที่รับความนิยมครองใจคนทั้งโลกเนื่องจากกติกาการเล่นไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายแต่ทุกวันนี้องค์กรผู้รับผิดชอบอย่าง ไอ เอฟ เอ บี หรือคณะกรรมการบริหารกฎกติกานานาชาติพยายามใส่รายละเอียดของกติกามากเกินไปจนทำให้การตัดสินของผู้ตัดสินกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากขึ้นซับซ้อนขึ้น อันนี้ผมติงเรื่องกติกาไม่เจตนาทำแฮนด์บอลนะครับส่วนที่เกิดขึ้นมันก็ตามกติกาก็ว่ากันไปตามนั้น กุมภาพันธ์ที่กดดันของราฟ จากนี้ต่อไปความกดดันของราฟเพิ่มมากขึ้นตามผลงานที่ออกมาจริงอยู่เกมนี้พวกเขาก็ไม่เล่นหน้าตกรอบหรือสมควรต้องตกรอบจากรูปเกมโอกาสแต่เมื่อมันไม่เด็ดขาดเฉียบขาดกันก็ต้องโทษตัวเองอย่าไปโทษกติกาหรือโชคชะตาเลยเดือนกุมภาพันธ์นี้มีพรีเมียร์ลีกสามนัดเจองานไม่หนักทั้งเบอร์ลี่เซาท์แฮมป์ตันและไบรตันจากนั้นก็ค่อยเจอแอตเลติโกมาดริดในแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์เกมแรก ในพรีเมียร์ลีกสามนัดต้องจัดเก้าแต้มเต็มให้ได้ครับต่ำกว่าหกแต้มเป็นเรื่องอีกแน่ ส่วนแอตมาดริดก็ต้องลุ้นกันหนักกว่าพรีเมียร์ลีกสักหน่อยเพราะคู่แข่งมีความเขี้ยวลากดินและเป็นประเภทบอลหน้าเดียว รับให้แน่นแล้วรอสวนกลับตีหัวเข้าบ้านอะไรทำนองนั้น ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่พวกเขาพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ก็ถอยไปข้างหลังหากเก็บแต้มไม่เต็มแถมกระเด็นตกรอบแชมเปี้ยนลีก จะเป็นเดือนแห่งความรักของราฟหรือไม่แฟนผีต้องลุ้นกันเกมต่อเกมนับจากนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ